โอเคนะ ที่แล้วก็จะอธิบายอย่างเดียวแหละอ่าก็หมายถึงแบบ ก็อะไรก็ก็ผมแบบก็ผมอัดโมเดลแบบเป็นปีทูเบอร์นะ คือถ้าผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะคะว่าผมทำได้ไง อ่ะก็ผมไปโหลดแอปมา แอปในมือถืออะโอเค ไม่ไม่ต้องสงสัยนะ ทำไมกูล่ะอ๋อโอเคควบคู่เลย โอเคไปหันหน้ากูเลย หันหน้าดิ เฮ้ย อ่ะ มึงตาเหล่เลยคอมึงจะหันสามร้อยสิบองศาทำไมอีเวน อ่ะมึงกัดกลับมาที่เดิมเลยดิเวน แบบคอไม่บนสามร้อยหกสิบองศา โอเคหันกลับมาที่เดิมเลยได้เวนอ่ะ กูจะไปที่ว่าอย่างเงี้ยนะ ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะฮะคอมึงเป็นอะไรวะคอ คอมึงกลับไปที่เดิมเดี๋ยวนี้โอเคชุด โอเค อ่ะโอเคคอ ไปหักคอมันก็หัน เออเนาะ โอเคมามาดิอ่า โอเค หันขยับได้ได้แล้ว โอเค มึงพูดตามกูดิเวน นี่ยังต้องตาม พูดตามกูดิ มึงเอออะไรเวน พูดตามกู อ่ะเอามึงอ้าปาก อะไร บอกกูได้มึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ย อ่ะ แผ่นเด้อโอเค บอกกูได้มึงทำเหี้ยอะไร บอกกูหน่อยดิบอก อ่ะ โอเค กันดีหน่อย หวัดดีอ่ะหวัดดีดิวีน เออ ขยับหน้าตามกู เฮ้ยไป เออแล้ว โอเค กูกูลองเงียบดูดิ ลองดูดิว่ามึงจะหุบปากตอนไหนฮึ นี่มึงจะอ้าปากตลอดเวลาใช่ไหมเนี่ย มึงหุบปากดิวิท โอเค อ่ะพูดตามกูได้เลยอ่ะ อ่ะ โอเค เอา พูดตามกูได้แหละ โอ้ยไม่กว่ามึงจะพูดได้ อ่า เฮ้ยไม่กว่ามึงจะพูดได้ แค่นี้แหละ กูไม่ได้อวดอะไรนะ ทุกคนก็ทำได้หมดเลย ให้มันเลย คลิปที่อาจสั้นนิดนึงนะ เอา พูดตามกูดิ โอเค เป็ก ดูก่อน ว่ายดีครับว่ายว่าย ว่ายท่านี้แหละ ว่ายนั่นแหละว่ายสวยดีดี ว่ายสวยดีดีโอเค เว้ยอ่ะอ่ะอ่ะโอเค โอเค แล้วก็อีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยค่ะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย